ไปอัดแล้ว
อ่ะสวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวเลเบกใหม่กันนะนี่ นี่คือเลเบก อันนี้มัน เดี๋ยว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 เล่นให้ดูนะ นี่อันนี้ที่ว่าจากช้อปปิ้งออนไลน์นะ แล้วก็ อันนี้มีกล่องจากพี่จ๋าบ้าน เดี๋ยวจะเล่นที่ดูนะ มันจะมีขายแบบนี้นะ แล้วก็เสียบตรงนี้ แล้วก็ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่ามากวนสิ
ที่ถือให้ไง
แล้วก็ ทำไม แล้วก็ ใช้อันนี้นี่ เป็นรูปหุ่นยนต์มันมันหมุนได้ด้วย นี่ แล้วแล้วใช้นี้มันวนหมุน คุลาที นี่ แล้วก็เดี๋ยวเล่นดูนะ เอ้าออก
เอ้าออกไปเฉย
นี่เดี๋ยวเล่นให้ใหม่นะ นี่อันใหม่นี่ ผมไปภาพปลาวาฬปลาวาฬเป็นคน ก็ เดี๋ยวนะเราไปสู้กับมันนี่เดี๋ยวนะ ลำมัน ใช้ นี่ใช้อันนี้ก็ได้
อันนั้นมันเสียเนี่ยสีแดงอ่ะที่ชูดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงก่อน
โอเค